Red Panda เขามีเมนูอาหารกลางวันในราคาสองแบงค์แดงมีทอนราคาเนี้ยคือได้กินข้าวหน้าเนื้อวากิวด้วยนะ
ใน
วันนี้มาที่สาขาพญาไทนะทุกคนเรามาเพื่อกินเมนูเทโชคุ
เรา
เป็นเมนูอาหารกลางวันที่ขายตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามจานนี้เป็น
จัด
เอ ไฟว์ คาโกชิมะวากิวด้งข้าวหน้าวากิวที่โปะเนื้อมาจนมองไม่เห็นข้าวแล้วเนื้อเขาชิ้นใหญ่หอมนุ่มมากสั่งไข่ดองมากินคู่กันคือนัวสุดๆ
เป็น แล้ว ถ้า ตอบ
ไปเป็นข้าวหน้าสามชั้นคุโรบุตะผัดซอสโปะหมูคุโรบุตะมาแน่นมากเนื้อนุ่มฉ่ำซอสกลิ่นหอมรสชาติอร่อยแบบสิบเต็มสิบใครชอบข้าวหน้าหมูคือห้ามพลาดจานนี้เป็นข้าวหน้าซาชิมิรวมสไลด์ปลามาชิ้นหนาๆเลยนะ
เขา หมู รส ส่วน เขา
โปะมาแบบล้นๆมีทั้งฮามาจิ
มี
มากุโระแล้วก็แซลมอนเนื้อปลาคือหวานฉ่ำสดแล้วก็อร่อยมากยังสามารถ
เนื้อ แล้ว
add on หกสิบเก้า บาท ได้ข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ซุปหอยตลับแบบเติมได้ไม่อั้นผักได้หนึ่งอย่างมีกิมจิ
เลือก
ผักโขมแล้วก็สลัด Red Panda เขาอร่อยมากผักสดกรอบแล้วก็ได้ความเผ็ดจากวาซาบินิดๆกินแล้วสดชื่นเลยนะนอกจากนี้ยังมีเมนู
สลัด คือ นอก
à la carte นี้เป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วเสิร์ฟมาเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเนื้อปลาเขาก็ดีมากเลยนะ
จัด คือ เนื้อ
หอมซีอิ๊วมากินกับข้าวญี่ปุ่นคืออร่อยเวอร์ส่วนจานนี้เป็นนิจิอิโร่ไคเซนเทมากิที่มีทั้งแซลมอนฮามาจิ
เอา ส่วน ที่
มากุโระแล้วก็โฮตาเตะชิ้นใหญ่ๆโปะด้วยกุ้งแดงเนื้อเด้งบอกเลยว่าอร่อยมากของเขาสดทุกอย่างไม่มีความคาวเลยนะจานนี้เป็นคานิมิโซะมันปูย่างบนกระดองด้วยปูอัดแล้วก็ไข่กุ้งหอมมันนัวเนื้อเนียนนุ่มอร่อยมากต่อไปเป็นลิ้นวัวสี่รสชาติแล่มาทั้งแบบบางแล้วก็แบบหนาเลยนะเด็ดคือเอามาย่างบนเตาถ่านแล้วร้อนกลิ่นหอมควันแล้วลิ้นวัวเขานุ่มชุ่มฉ่ำมากอย่าลืมปิดท้ายมือด้วยของหวานอย่างดังโง่นุ่มๆและไอศครีมฮาเกนดาสคือมีให้เลือกหลายรสเลยบอกเลยนะว่าอร่อยทุกเมนูรีบแท็กเพื่อนแท็กแฟนไปกินด่วน
โปะ คือ จัด ทอง ตอบ เขา ที่ ได้ แล้ว และ บอก